มาค่ะ วันนี้เราจะมากินน้ำสมุนไพรให้ดูนะคะ ว่ากินยังไง ตื่นเช้ามาก็หนึ่งแก้วเลยนะ อันนี้ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ตัวนี้เป็นโซเฟียนะคะสำหรับดูแลมดลูกส่วนตัวนี้เป็นตัวจักรพรรดิที่นะสามารถสร้างภูมิต้านทานให้กับคุณได้ ตอนนี้ไวรัสโควิดมันมานะคะ เราก็สามารถกินตัวนี้ได้ เพราะตัวนี้มีโปรไบโอติกนะคะ ซึ่งทำมาจากใบพลูคาว รสชาติจะออกขมนิดๆนะคะสำหรับตัวจักรพรรดิวิธีการกินนะคะเอามาอย่างละแก้วแบบนี้เลยซัดเลย โซเฟียตัวนี้ดีมากนะคะรสชาติจะอร่อยหวานๆเพราะฉะนั้นวิธีการกินก็คือกินขมก่อนตามด้วยหวานนะคะก็จะอร่อย นะคะ ทุกคนอยากลองกินแล้วใช่ไหมทุกคนอยากจะลองกินลองซื้อนะคะ พี่จะเอาลิงก์ของบริษัทแปะไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ คุณสามารถคลิกเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็สั่งตรงบริษัทได้เลย โอเคเนาะไปแล้วค่ะ